นี่นะครับก็ มันตกตรงพระรามห้านะครับ นี่ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ จะลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับก็เดิน เดินเลาะนะครับด้านข้างนะครับตรงพระรามห้าก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็เดินเลาะไปด้านซ้าย อุปกรณ์ก็เอามาสองคันนะครับ เอาลองลองตกจะมาลองตกเหยื่อสดกับ เหยื่อหมักเออเหยื่อ เอ่อสวายอะไอบีขนมปังดูนะครับเดินมาทางนี้นะ น้าเขาบอกว่าเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าให้เดินเลยต้นมะขามเทศไปนะครับเพราะว่า ถ้าตรงต้นมะขามเทศอ่ะเอ่อมีโอกาสที่จะติด สวะได้เยอะ นะเราก็ต้อง ตามคำแนะนำของ ผู้รู้ครับ นี่นะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราจะเห็น สะพานพระรามห้าอย่างชัดเจนนะครับเราก็เดินตามทางเดินไปนะครับ เบ็ดสองคันมีโอกาสเยอะไหมก็ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ เรามือใหม่นะครับอันนี้จะพาเดิน แกบอกให้เลย ต้นมะขามเทศไปนะครับ เราก็จะ มาที่ เลยต้นมะขามเทศไปโอ้โห มีศาลหลวงปู่นะครับเราก็ ห้ามทิ้งขยะ เราต้องทำตามกฎตามระเบียบนะครับ เรามาตกเพราะว่าเราชอบเราก็ อย่า ไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ โอ้เดินยังเหนื่อยเลยผม เดี๋ยวดูนะครับดูตำแหน่งดีๆ โอ้มีคนเลี้ยง ผักปลอดสารด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวขากลับต้องมาแวะ แวะซื้อหน่อยนะครับ ทางนี้เขาก็จะสัญจรกันละ อืม นี้จะ ตกเหยื่อสดนะครับ แต่ผมใช้เบ็ดเบอร์เล็กเบอร์สิบสามนะครับ แต่ก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะ ติดดีไม่ดีนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็มีเบ็ดไม่ได้ ไม่ได้หลายตัว เอ้ยเบอร์สิบสองนะเบอร์สิบสอง ตรงนี้ดูท่าทางจะจากจากคุณป้าที่มาเมื่อครู่นะครับ ก็ดูแลว่า น่าจะเสี่ยง ครับ น่าจะเสี่ยง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ น่าจะเสี่ยงเรื่องของ ไอ้เนี่ยครับ สวะนะครับ เห็นคุณป้าบอกให้ไปตกข้างในนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม ตกตรงนี้ก่อน สวะติดก็ เสียเบ็ดไปคันหนึ่งนะครับไม่เสียเบ็ดไปอันหนึ่งถ้าจะติดนะ เห็น ทางนี้สวะเยอะนะครับ เห็น เขาบอกกันนะครับ ก็ อ่ะอันนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะ ได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อสดนะครับ เป็นกุ้งสด ถ้าเอากุ้งไปกินก็คงจะอิ่มนะครับ ก็ไม่เป็นไร ต้องลองดูครับ เดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับ ลืมเอาผ้ามาอีก นี่ครับ ครั้งแรกนะครับ ที่จะตก ด้วยกุ้งสดนะครับ ลองดูครับว่า จะเป็นยังไง นะครับ มีนานาเริ่มเข้ามาตกกันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่านั้นน่าจะฝีมือนะครับ ของผม ไม่มีฝีมือครับ โอ้ยร่วงครับนานครั้งแรกครับ ไปแล้วครับ ไม่ออก อ่า โอ้โห น้ำพา แน่นอน อ๋อครับ อย่าไปไกลครับ โอ้โห น้ำแรงมากครับ น้ำพาไปเลย โอ้โห ตะกั่วผมน่าจะไม่พอครับน้ำแรงครับ เอาละครับอันนี้คือ ข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะครับว่า ถ้าจะมาตกนะครับถ้าเป็นช่วงน้ำแรงเนี่ย ก็ต้องใส่ตะกั่วลูกใหญ่ๆนะครับ น้ำมันจะพาเบ็ดผมไปไหมเนี่ย อ่านะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปทำ เอ่อเบ็ดที่เป็น เอ่อตก ขนมปังนะครับ นะครับก็ ดูจากคลิปนานาเขานะครับก็ ผมก็จะ ลองดูแบบร้อยมาลัยนะครับอย่างที่ นานาเขาทำกันนะครับก็ เดี๋ยวลองดูครับว่า มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อ่ะ ผมตัดนั่นไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรอ่ะ ลองดูครับ ให้ นั่นตรงกลางนะครับแล้วก็ นะครับเบ็ด เอ่อผมไม่มีที่ร้อยมาลัยนะครับก็ เอาเบ็ดร้อยเลย ดูดิว่าจะกินไหมเบ็ดผมจะเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองก่อนนะครับ ต้องลอง ลักษณะก่อน ลองไปเรื่อยครับลองไปเรื่อย ต้องบอกว่าผมไม่ได้เก่งนะครับก็ดูจากคลิปบ้างนะครับ แล้วก็ นานามาสอนบ้างนะครับก็ เดี๋ยวลองดู พับแบบนี้ดูบ้างนะครับ เบ็ดตัวมันเล็กนะครับ พับให้มันตรงนี้มันแน่นนะครับแล้วก็ โอ้โหเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บ การตกปลานี่มีเบ็ดทิ่มแทงนี่เป็นเรื่อง ปกติสำหรับผมเลยนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะครับแต่ว่า สำหรับผมนี่ ปกติมากนะครับ วันไหนไม่โดนเบ็ดเกี่ยวนี่ถือว่า มันจะแปลกนะครับ ก็ลองดูครับ ต้องลองดูแบบนี้ก่อน ไอ้ถุงที่เหลือก็ต้องพัดมัดดีๆนะครับเดี๋ยวมันแห้ง ครับก็ พอเสร็จแล้วนะครับอันนี้ด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยความ เอ่อ ด้วยความไม่อยากเสียเงินเยอะตรงนี้ดีกว่า นะครับ ก็เลย ขอมัดปั้นน้อยๆนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่เป็นนะ เราก็ ขอมัดปั้นน้อยๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปั้นนะครับ อันนี้ ที่ร้านเขาวันนี้ไม่ไม่มี ขนมปังป่นนะครับ ก็ เขามีแค่นี้ก็ลองใช้แม่งแค่นี้ครับ ไข่เขียวกับอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ลำไปด้วยครับ สูตรผมนี่ต้องบอกเลยว่า เขาสอนกันมาดีนะครับ แต่สูตรผมเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย ยังมั่ว นะครับ ลองดูครับเผื่อฟลุกนะครับ ตีไปแล้วนะครับสองแบบ ไม่รู้ว่าจะรอดได้ถึงขนาดไหนนะครับ โอ้ย